เสาปักตุงต้นนี้เป็นภาพจำของใครๆที่เดินทางมาท่องเที่ยวณดอยตุงแห่งนี้ แต่เบื้องหลังของเสาต้นนี้ในอดีตเคยเป็นศูนย์กลางสำคัญในการค้ายาเสพติด เมื่อสมเด็จย่าเสด็จพระราชดำเนินมาเยือนดอยตุงเป็นครั้งแรก พระองค์ทรงตระหนักถึงรากเหง้าของปัญหาในพื้นที่ คือความยากจนขาดโอกาสในการดำเนินชีวิต จึงทรงริเริ่มโครงการพัฒนาดอยตุง เพื่อให้เกิดการพัฒนาคุณภาพชีวิตของชุมชนในพื้นที่ ซึ่งพระองค์เชื่อว่าหากสร้างหนทางให้ชาวบ้านหลุดพ้นจากวงจรความเจ็บป่วย ความยากจน และความไม่รู้ได้ ปัญหาสังคมและการทำลายธรรมชาติก็จะหมดไปในที่สุด
ประชาชนเป็นศูนย์กลางในการที่จะมีกฎระเบียบชาวบ้านช่วยดูแลไฟป่าดูแลป่าดูแลเรื่องยาเสพติดในพื้นที่ดูแลลูกหลานให้มีอาชีพและเป็นพลเมืองดี สมที่สมเด็จย่าท่านบอกว่าคนดีของฉันเนี่ยที่จะตั้งใจให้ชาวบ้านเป็นคนดีอยู่ดีกินดีและช่วยเขาเพื่อให้เขาช่วยเหลือตัวเองพึ่งพาตัวเองในที่สุด ก็จะเน้นการทำงานแบบบูรณาการทุกภาคส่วนเนี่ยมาช่วยงานกัน จากพื้นที่ที่เป็นป่าหัวโล้น ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันเนี่ยพื้นที่ป่าหัวโล้นแทบจะไม่มีเลย โดยตุงโมเดลจะเกิดขึ้นได้เนี่ยชุมชนต้องอยู่กับป่าต้องมีอาชีพต้องมีความมั่นคงชาวบ้านต้องมีส่วนร่วมในการดูแลมีกฎระเบียบชุมชน สิ่งที่ยากที่สุดในการพัฒนาก็คือสร้างความเข้าใจว่าเราจะมาทำอะไรเราจะร่วมมือกันอย่างไรอนาคตจะเป็นอย่างไรบ้าง
ในการนี้ กอรมน ซึ่งมีหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร เป็นองค์กรหลักในการบูรณาการ อำนวยการ กำกับดูแลการปฏิบัติงานป้องกัน และแก้ไขปัญหาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรอย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมทั้งดำเนินการเสริมสร้างให้ประชาชนตระหนักในหน้าที่ เทิดทูนพิทักษ์และรักษาไว้ซึ่งสถาบันหลัก ชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ตลอดจนสนับสนุนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริโดยการน้อมนำแนวทางพระราชทาน เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา และปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นหลักในการดำเนินงาน เฉกเช่นเดียวกับโครงการพัฒนาพื้นที่เพื่อเสริมความมั่นคงเฉพาะพื้นที่แม่ฟ้าหลวง แม่จัน จังหวัดเชียงรายแห่งนี้ เพื่อสนองพระราชประสงค์ของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี โดยการนำแนวทางการพัฒนาตามโครงการพัฒนาดอยตุงมาขยายผลในพื้นที่ข้างเคียงดอยตุงโดยเฉพาะการพัฒนาฟื้นฟูสภาพป่า ทรัพยากรธรรมชาติ และการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ให้มีถิ่นฐานถาวร ถูกต้องตามกฎหมาย พึ่งพาตนเองได้
ชาวบ้านเนี่ยก็แอบสงสัยอยู่ว่าจะมาจริงหรือเปล่า แต่มาระยะสักปีสองปีเริ่มเห็นผลเป็นรูปธรรม จะเป็นการสร้างงานก็แล้วแต่เรื่องดูแลสุขภาพ เรื่องการศึกษาก็เริ่มทยอยเข้ามา ชาวบ้านก็เกิดความมั่นใจว่าโครงการนี้มาเพื่อช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง
นับเป็นการขยายผลการปลูกป่า ปลูกคน จากดอยตุง สู่บ้านปางมหัน และบ้านปูนะ ตำบลเทิดไทย อำเภอแม่ฟ้าหลวง เพื่อหยุดยั้งการทำลายป่า และฟื้นฟูแหล่งต้นน้ำลำธาร โดยวิธีปลูกป่าเสริม ตลอดจนสร้างกลไกทางสังคม มาเสริมการรักษาผืนป่า
การสร้างโอกาสการสร้างอาชีพเนี่ยก็ถือว่าเป็นแนวทางของในหลวงรัชกาลที่เก้าองค์สมเด็จย่าก็ให้นโยบายในเรื่องให้คนอยู่กับป่าพึ่งพาอาศัยป่าถ้าพูดถึงความมั่นคงนะฮะเราต้องพูดสามส่วนความมั่นคงทางด้านสิ่งแวดล้อมธรรมชาติความมั่นคงในด้านอาชีพคุณภาพชีวิตและความมั่นคงในด้านความปลอดภัยอ่ะความมั่นคงสามด้านเนี่ยจะต้องร่วมกันไม่ว่าจะเป็นทั้งภาครัฐและก็ตัวชุมชนเอง
การพัฒนาทางเลือกในการดำรงชีวิตที่ยั่งยืน โดยมุ่งเน้นการพัฒนาคนเพื่อให้คนในพื้นที่มีความมั่นใจและภาคภูมิใจในความเป็นชาติพันธุ์ของตนเอง จึงทำให้ประชาชนที่นี่พร้อมที่จะเป็นผู้นำในการพัฒนาดอยตุงต่อไป สมดังที่สำนักงานสหประชาชาติว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรม ยู เอ็น โอ ดี ซี ยอมรับว่าโครงการพัฒนาดอยตุง หรือดอยตุงโมเดล เป็นหนึ่งในโครงการต้นแบบการพัฒนาเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืนของโลก ปัจจุบัน กอรมน ยังคงเดินหน้าสนับสนุนโครงการพัฒนาพื้นที่เพื่อเสริมความมั่นคงเฉพาะพื้นที่ในอีกหลายแห่ง กอรมน พร้อมที่จะมุ่งมั่นบูรณาการทุกภาคส่วนเพื่อสร้างสังคม มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนตลอดไป กอรมน เป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร กอรมน ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอส โอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช รับแจ้งเหตุความมั่นคง โทรสายด่วน หนึ่งสามเจ็ดสี่